เลขคัสซีมันหายไป BX 320แล้วก็ตัวเลขมันจางไปหมดเลย เลขคัสซีโดนเจาะออกไปครับ เกือบได้ตีรถเปล่ากลับนะครับผม ก็รถมีปัญหาเรื่องเลขคัสซีหาไม่เจอตัวหนึ่งครับโดนเจาะออกไป ก็สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่มารับชม ตอนนี้อยู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม มาเอารถบัสครับผมหลังจากที่เราโอนเงินมามัดจำนะครับ ไปดูว่าสิตรงปกไหม จะตรงปกไหมรถคันนี้เพราะว่าไม่ได้มาดูรถนะครับโอนเงินมามัดจำเลย อันนี้มากับโซเฟอร์สอนอ้างนะครับ สิครับรถบัสกลับมาเลย สิครับ
คุณมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วอยู่ใส่ มากันสองคนครับกับโซเฟอร์สอนอ้าง ว้าวคุณมาถึงแล้ว เห็นรถปะ บ่เห็น คือว่าคุณมาถึงแล้วไปอีกหน่อยนะเมีย บ่เห็นรถบ่
บัว
สลิหน้าไหนสลิ แต่ว่าใช่ความหันบ่เห็นรถบ่ ลงเลยเครื่องไปจักหน่อยดู รถมันคันบ่หน่อยเด้ เบาๆ เห็นบ่ บ่เห็น บ่เห็น บ่เห็นบ่ เดี๋ยวต้องได้โทรหาเพิ่นก่อนละ ครับ เดี๋ยวต้องโทรหาเจ้าของรถก่อนนะครับเพราะว่า GPS มาสิ้นสุดแล้วไม่มีรถ เข้าตามซอย
พูด
เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นรถหรือเปล่าใช่นี่
นั่นดิ
โอ้เห็นรถแล้วครับเห็นรถแล้ว เลี้ยวเข้าไปเลยเลย เลี้ยวเข้าไปข้างในเลยก็ได้ โอ้ตักล่ำไปทาตัวเนี่ย นี่นะครับเพิ่งมาถึง เสียบเข้าข้างในก่อน มัน ออกข้างคนได้มั้ยเพราะว่ามันสิรีวิวรถบ่เห็นเสียบเข้าไปข้างๆคน ไป โอเค ตัวนี้เป็นรถ ยาว10 เมตรนะครับ ป้ายทะเบียน30รถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับผม มานพทองมาลัยนะครับผม เป็นรถบัสพัดลม เหมือนรถทหารเลยครับ <laughs> ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับทะเบียน มกรากุมภา มีนาโอ้เดือนนาขาดเลย สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอรีวิวสัก10ได้ที่ไลน์หากันก็นี่เนาะ โอเค นี่ใช่ไหมที่ว่าอยากได้รถ110ได้แล้ว <laughs> โอเค โอ้แสงแดดคือ ปะทะแสงแดด ต้องหามุมกล้องก่อนนะครับผม เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมหามุมกล้องครับเพราะว่าแดดส่องโทรศัพท์มันไลครับ เดี๋ยว เดินดูรอบๆคันแล้วก็ ดูช่วงล่างดูเครื่อง พิกัดตอนนี้อยู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ออกบ้านมาก็ประมาณ 2-3 โมงเช้านะครับมาถึงบ่าย 2ครับ ก็ไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกล โอ้รถคันนี้มี ขับรถไม่สุภาพโทรแจ้งได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีคนขี่มาไหมพี่
อะไรนะ
มีคนขี่กลับมาไหม
มีแต่ว่ารถจะข้ามน้ำหนาวได้ไหมนี่
หนาว รถผมบอกว่าเกียร์ห้ามัน เข้าไม่ได้
เกียร์เข้าไม่ได้
เข้าได้สี่เกียร์เกียร์ห้ามันเป็นอะไรไม่รู้ผมไปทำมานะ
แต่ว่าเกียร์ไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หอนไม่ดอนไม่เด้ง
ครับไม่เป็นไร
แต่ว่าแค่ว่าเกียร์ห้าเข้าไม่ได้
เกียร์ห้าทำไมต้องไปทำไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ตัวก้านมันอะ
โอ้ตัวลูกหมาก้านใช่ไหม
มันหลวมครับ
ขับได้สี่เกียร์
ครับผม
ถ้าจะกลับจะกลับทางไหนดี
อ๋อพี่มาจากนู่นเหรอกาฬสินธุ์เหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทนะ เดี๋ยวต้องดูน้ำก่อน โอ้มุมนี้ก็ไม่ได้ครับแสงจ้า ไอ้สอนเจ้าเบื้องน้ำไปสอน เบื้องแล้วบ่ น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมถามโชเฟอร์ เช็คน้ำมันเครื่องไป เช็คมีคราบน้ำมีคราบยังบ่ น้ำดีอยู่บ่ โอเคดูเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องกับบ่ขาดเนาะ โอเค อันนี้เป็นเฟืองท้ายของ Hino KT นะครับน็อตขันล้อ8ตัว เป็น ยาง900ขอบ20นะครับสภาพยางหลังด้านซ้ายไม่สวยนะครับ ยางไม่สวยเป็นยางผ้าใบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ล้อหลังด้านขวา สภาพล้อหลังด้านขวาก็ไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นคัสซีฮีโน่ BX นะครับผม BX 320แบตเตอรี่2ลูกนะครับ แล้วว่าอย่างนานโอ้แล้วว่าเกียร์มันเข้าได้4เกียร์นึงอยู่เลย
เกียร์หาของเขาได้ไม่หอดบ้านไง
อันนี้เป็นคานหน้าของ Hino KT นะครับน็อตขันล้อ8ตัว ใช้เป็นยาง900ขอบ20ยางหน้าสวยนะครับเป็นยางผ้าใบ ไปดู ยางหน้าล้อหลัง ล้อหน้าด้านซ้าย พวงมาลัยธรรมดาใช่ไหม เบรกทิฟฟี่ยัง เบรกลมดูดธรรมดาใช่ไหม
ครับครับ
ยางหน้าด้าน ซ้ายสวยนะครับ โอเค เครื่องติดแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ช่องเก็บของ มีประตูขึ้นลง หน้าหลังนะครับสองทาง นี่ก็คือนั่งได้45คนนะครับ ใช้เป็นเบาะ32นะครับ รถบัสปูด้วยพื้นไม้นะครับผมเนี่ย อ้าว เห็นว่าไปซ่อมเกียร์มาซ่อมเกียร์5แต่ว่าเกียร์ไม่หลุดไม่หอนไม่ดอนไม่เด้ง
ไม่อะไร
แค่ว่าไปซ่อมไปทำไงนะ
ไปทำถอดไอ้นี่ไปเนี่ยหาช่าง
ถอดขาเกียร์ไป
เชื่อมข้อ ทำไอ้เนี่ย อันนี้ พอมาวิ่งมาเอ้าเกียร์ห้า
เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่ห้อรถฮีโน่แล้วก็คัสซี BX 320นะครับเป็นเครื่อง EH 700
เกียร์ถอย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
นี่มันมีเนี่ยสายพานมันเนี่ย
อันนี้ลองระบบ แค่น้ำมองได้
สายพาน
ว่า เรื่องน้ำไม่มีปัญหาหรอ
ไม่เป็นไรเลยครับ
เอาเร่งเบื้องน้ำนะ มีน้ำปกติครับ เอา บนเครื่องก่อน เปิดเลย เร่งกันนะ ต่อไปจะเป็น ขั้นต่อไปล่องรถเบื้องเนาะ มันที่เป็นตะขับฮอดบ้านบ่ เปิดไฟเดี๋ยวเขาจะลงไปเบื้องระบบไฟให้ได้พนะ เอาจะเปิดลองไฟตานะ ไฟตา มันไฟรีตัวเนี่ย ไฟตาเปิดตรงไหนครับเนี่ย คือบอกออกแต่ไฟรี มันคือออกแต่ไฟตัวไฟตาใหญ่ไม่ออก เดี๋ยว เปิดไฟเลี้ยวกัน เอาเช็คไฟเลี้ยวให้ เลี้ยวซ้าย เหยียบเบรก โอเค เปิดไฟแล้วมาเนี่ย เปิดไฟนะ เปิดไฟนะขจะบังไฟไทย เอาไฟไทยก็บ่คง ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรก ครบนะครับแต่ว่าไฟหน้ากับไฟท้ายคือออกว่ะ นี่มันออกแต่ไฟลีนี่ ไฟเลี้ยวมันออกอยู่ ใช่ผัวแต่ว่าเวลาเปิดไฟนี่อันนี้มันออกซ้ำนี่ ฟิวขาดว่ะ ออกปะไหนฟิวมันขาดปะ ฟิวขาด โอ้ฟิวมันขาดติดแล้วติดแล้ว โอเค
สูงต่ำใช้ได้
สูงต่ำใช้ได้ไฟท้ายออกไหมเดี๋ยวไปดู กำลังลองเบรกนะครับ เบรกมือวะ โอเคนะครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขับกลับโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับ เดี๋ยวผมต้องนอนรอทำทะเบียนพรุ่งนี้เช้านะครับ ถึงจะได้กลับนะครับผมจะปล่อยให้โซเฟอร์สอนอาขับกลับคนเดียวนะครับ เบรกดีนะครับผม เบรก ขึ้นเขาอยู่วะ เมียคุณรถไปยัง เมียทั้งกันยังกันเขาบอกกันไหม ไปบางท่องนะ เดี๋ยวจากนี้ไปบางท่องกับว่าหลายกิโลได้หรอ ความปลอดจากนี้ไปบางทองกี่กิโลครับ
ประมาณ20 กิโล
20 กิโลจากบางทองเขากลับทั้งคุณ เอา ไม่ต้องขึ้นเขาน้ำหนาวมันอันตราย
ไปจัง ชัยภูมินะ
ครับผม
เข้าวิเชียรบุรีอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้โซเฟอร์สอนากลับก่อนนะผมค่าใช้จ่ายที่เวลาทำทะเบียนเราทำที่ไหนครับพี่ ทำทะเบียนเวลาไปต่อทะเบียนไปต่ออะไรไปต่อที่ไหน
พี่โลครับพี่โล
จังหวัดพิษณุโลกเลยใช่ไหม ได้ครับผม อยู่หน้าซ้ายครับอยู่หน้าซ้าย เลขคัสซีอยู่หน้าซ้ายครับ อันนี้กำลังตรวจสอบเลขคัสซีเลขเครื่องอยู่นะครับ เห็นยัง นี่มันนี่ถ้าให้อยู่มันน่า จะอยู่ตรงนี้แหละนี่ ช่างสอนกำลังเข้ามาดูอยู่ เห็นมั้ยนะ ใช่ กำลังตรวจสอบเลขเครื่องเลข คัสซีนะครับผม อยู่ที่บางทองไม่มีสาขาเนาะ ต้องไปจังหวัดอย่างเดียวเลยถ้าพี่จะไปต่อทะเบียนต้องเข้าจังหวัดเลย โอ้ แดดร้อนไป ฮะ เลขคัสซีมันหายไป BX 320แล้วก็ตัวเลขมันจางไปหมดเลย เลขคัสซีโดนเจาะออกไปครับ เมื่อกี้หาเลขคัสซีมีปัญหานะครับผมเลขคัสซีหายไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลย ดีนะครับผมลูกค้าก็ลดราคาให้ เพราะว่าหาเลขคัสซีไม่เจอก็สรุปว่า ได้กลับนะครับ <laughs> ได้เอารถกลับวันนี้ เกือบได้วิ่งรถเปล่ากลับแล้วนะครับผมเนี่ยดูโอ้ยโซเฟอร์สนักเอาไหวคู่นะไหวคู่นะ โอ้พี่ดีไหวคู่เอาไปไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อ ฮอดบ้านฮอดซอง เกือบพอได้รถกลับตัวเจ้าเนี่ย เกือบได้ตีรถเปล่ากลับนะครับผม ก็รถมีปัญหาเรื่องเลขคัสซีหาไม่เจอตัวหนึ่งครับโดนเจาะไป ก็เจ้าของรถลดราคาให้ก็ไม่ซีเรียสนะครับผม ไปเดินทางปลอดภัยเด้อสอนอากเอ้ยฮอดบ้านฮอดซอง เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ